สวัสดีค่ะ พบกับรายการเจาะ Trend ลงทุนหุ้นค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในกลุ่มของโรงพยาบาลนะคะ กลุ่มโรงพยาบาลค่ะ ก็ได้เข้าสู่ช่วง High Season เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในไตรมาส 3 โดยไตรมาส 3 ค่ะ ส่วนมากจะเป็นช่วงฝนตกนะคะ ฤดูฝน ถึงแม้ว่าปีนี้จะมีฝนตกกว่าน้อยกว่าทุกๆปีนะคะ แต่ว่าการระบาดของไข้หวัดใหญ่ก็ยังคงอยู่ในระดับสูงค่ะ ในขณะที่การระบาดในกลุ่มเด็กๆนะคะ ก็ยังมีการระบาดของเชื้อไวรัส RSV นะคะ ที่ทำให้อัตราการเข้าพักของ อัตราการ admit เข้าพักในโรงพยาบาลยังอยู่ในระดับที่สูงเช่นกันค่ะ สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 3 นะคะ เราคาดว่ากลุ่มโรงพยาบาลจะมีผลประกอบการเติบโตได้ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ค่ะ โดยการปรับตัวสูงขึ้น Q on Q นะคะ จะมาจากประเด็นหลักๆ 2 ประเด็นนะคะ ประเด็นแรกค่ะ สำหรับกลุ่มโรงพยาบาลที่รับคนไข้ต่างชาตินะคะ เรามองว่าจะเป็นการเติบโตได้ Q on Q ค่อนข้างดีค่ะ เนื่องจากในช่วงไตรมาส 2 นะคะ เป็นช่วงที่ได้รับผลกระทบจากเทศกาลรอมฎอนค่ะ ทำให้คนไข้ชาว Middle East นะคะ มีการเดินทางเข้ามารับการรักษาที่น้อยลงค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในช่วงไตรมาส 3 คนไข้กลุ่ม Middle East นะคะ ก็กลับมาเดินทางปกติ แล้วก็กลับมารับการรักษาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ในขณะที่การปรับตัวสูงขึ้น Q on Q อีกประเด็นหนึ่งนะคะ จะเป็นมาจากกลุ่มประกันสังคมนะคะ ที่มีการ บันทึกนะคะ อัตราการเบิกจ่าย Fixed Capitation นะคะ ในไตรมาส 3 ที่เรทใหม่นะคะ เต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกค่ะ เนื่องจากว่าเรทใหม่นะคะที่ 1,808 บาทนะคะ เริ่ม effective ไปเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในไตรมาส 3 ก็จะเป็นไตรมาสแรกที่รับรู้ อัตราการเบิกจ่ายนี้เต็มไตรมาสค่ะ สำหรับไตรมาส 3 นะคะ เราคาดว่าผลประกอบการก็จะมีการเติบโตได้ year on year เช่นกันค่ะ โดยการเติบโต year on year นะคะ มาจากฐานที่ค่อนข้างเรียกว่าต่ำนะคะ ในไตรมาส 3 ปีที่แล้วค่ะ โดยไตรมาส 3 ปีที่แล้วนะคะ ก็ถือว่ามีฐานรายได้กลับมาสู่ระดับปกตินะคะ เนื่องจากว่ามีสัดส่วนรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิดน้อยลงค่ะ ในขณะที่ไตรมาส 3 ปีนี้นะคะ เราก็ยังคงเห็น pent up demand ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น pent up demand จากกลุ่มคนไข้ชาวไทยเอง หรือกลุ่มคนไข้ต่างชาตินะคะ สำหรับกลุ่ม คนไข้ชาวไทยเองนะคะ เราก็มองว่ามีการกลับมารับการรักษาโรคซับซ้อนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับสัดส่วนรายได้นะคะ เราก็มองว่าตัวของรายได้นะคะ จะมีการเติบโตเมื่อเทียบกับช่วง pre covid หรือว่าช่วงในไตรมาส 3 ปี 19 ค่ะ สำหรับช่วง second half ของปีนี้นะคะ เราก็คาดว่าผลการดำเนินงานจะดีต่อเนื่องค่ะ โดยจะมีการเติบโตนะคะ ถ้าเทียบกับช่วงของ first half ซึ่งอันนี้เป็นปกติของกลุ่มโรงพยาบาลอยู่แล้วนะคะ ที่ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังส่วนมากจะมีการเติบโตนะคะ ถ้าเทียบกับครึ่งปีแรก แต่อย่างไรก็ดีค่ะ นอกจากการเติบโตได้เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกแล้วนะคะ เราก็ยังมองว่าจะสามารถเติบโตได้เทียบกับ second half ของปีที่แล้วเช่นกัน เนื่องมาจากว่าช่วง second half ของปีที่แล้วนะคะ ฐานรายได้ก็กลับสู่ระดับปกติ มีสัดส่วนรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ค่อนข้างต่ำนะคะ ในขณะที่ปีนี้นะคะ คนไข้ที่มาจากกลุ่ม fly in นะคะ หรือคนไข้ต่างชาติก็ มีการ fly in เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ด้วยมาตรการต่างๆ แล้วทำให้ปัจจุบันนะคะสัดส่วนรายได้ของกลุ่มคนไข้ต่างชาติในบางโรงพยาบาลนะคะ ก็ได้เกินระดับช่วง pre covid ไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับราคาหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ เรามองว่าช่วงที่ผ่านมาก็ underperform ตลาดนะคะ ก็มองว่าเป็นการ price in นะคะ ผลประกอบการที่ไม่ค่อยดีนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรก growth ค่อนข้างต่ำนะคะ เนื่องจากช่วงครึ่งปีแรกของปี 22 มีฐานที่ค่อนข้างสูง แต่เรามองว่าผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีหลังในปีนี้ค่ะ จะสามารถเติบโตได้ค่อนข้างดีค่ะ สำหรับปัจจัยบวกนะคะของกลุ่มโรงพยาบาลที่เราจะต้องจับตามองนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ประเด็นหลักๆ ได้ดังนี้นะคะ ประเด็นแรกค่ะเป็นเรื่องของฟรีวีซ่านะคะ ที่เพิ่งออกมาตรการใหม่ออกมา โดยจะ effective นะคะในวันจันทร์ที่ 25 กันยายนนี้เป็นต้นไปค่ะ โดยฟรีวีซ่านี้นะคะจะมีผลบังคับถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 2024 ค่ะ ทางนี้ค่ะเรามองว่าฟรีวีซ่าที่ให้แก่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ จะช่วยทำให้มีการเดินทางของกลุ่มนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยที่การที่เริ่มต้นในวันที่ 25 กันยายนนะคะ ก็จะเป็น 1 อาทิตย์นะคะ ขอโทษค่ะ ประมาณ 10 วันนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง Golden Week ของประเทศจีนนะคะ ในช่วงต้นเดือนตุลาคมค่ะ เราก็เลยมองว่าจะทำให้มีจำนวนของ foreign visitor นะคะ เพิ่มมากขึ้น โดยกลุ่มที่เข้ามานะคะ จะเป็นกลุ่มทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มของ medical tourism แล้วก็กลุ่มคนไข้ชาวต่างชาติที่เป็นกลุ่ม fly in ค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วง first half นะคะ ประเทศจีนเขาจะมีการเปิดประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จำนวนคนไข้ต่างชาติที่มาจากประเทศจีนก็ยังถือได้ว่าต่ำกว่าช่วงในปี 2019 ค่อนข้างมากค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็มองว่าประเด็นของฟรีวีซ่านะคะ จะทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่สูงมากขึ้น แล้วก็จะส่งผลบวกมายังกลุ่มของ medical tourism ด้วยค่ะ สำหรับประเด็นที่ 2 นะคะ เป็นประเด็นของ long term visa residence นะคะ เราก็มองว่ากลุ่มนี้นะคะ จะช่วยทำให้ medical tourism ของประเทศไทยนะคะ มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยการให้วีซ่านะคะ ให้กับชาวต่างชาตินะคะ 3 กลุ่มศักยภาพ สามารถเข้ามาพำนักในประเทศไทยนะคะ ได้ถึง 10 ปีค่ะ กลุ่มนี้นะคะ ก็ปัจจุบันมีการเพิ่มประเทศเข้ามาประเทศใหม่อีกประเทศหนึ่งได้แก่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ เราก็มองว่าจะสามารถทำให้ตัวของ medical tourism นะคะ มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะ โดย ปัจจัยหลักๆนะคะ ค่าใช้จ่าย medical care นะคะ medical care expense นะคะ ในประเทศไทยก็ยังถือว่าต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ในขณะที่คุณภาพค่ะ ก็ถือว่าสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ สำหรับประเด็นที่ 3 นะคะ อย่างที่เรียนไปตอนต้นค่ะว่าไตรมาส 3 นะคะ จะเป็นไตรมาสแรกที่มีการรับรู้รายได้เต็มไตรมาสนะคะ ของ fixed capitation rate ใหม่ที่ 1,808 บาทต่อหัวนะคะ ก็ นอกจากนี้นะคะเราก็มองว่ามีโอกาสนะคะที่ทางสำนักประกันสังคมค่ะจะมีการปรับเพิ่มอัตราการเบิกจ่ายนะคะของโรคซับซ้อนหรือว่า adjusted RW ที่มากกว่า 2 ค่ะทางนี้ค่ะถ้าเราก็มองเป็น upside ต่อกลุ่มที่รับรายได้นะคะมาจากกลุ่มประกันสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็น BCH หรือว่า CHG ค่ะ สำหรับประเด็นสุดท้ายนะคะยังคงเป็นธีมของ medical tourism แล้วก็ aging society ค่ะซึ่งเรามองว่าปัจจุบันนะคะคนหันมารักสุขภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้มี demand นะคะในกลุ่มของ wellness ที่สูงมากขึ้นโดยอาจจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนะคะโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างบำรุงราษฎร์หรือว่ากลุ่ม BDMS นะคะเขาก็ได้มีการทำธุรกิจ wellness ขึ้นมาอย่างตัวของบำรุงราษฎร์เองก็มีรักษา wellness นะคะในส่วนของ BDMS เองก็มีโครงการ BDMS Wellness ที่ถนนวิทยุแล้วก็ BDMS เองนะคะก็ได้มีการเพิ่มนะคะจำนวน Wellness ในเครือนะคะก็ปัจจุบันก็มีการลงทุนเพิ่มใน1โครงการใหม่ชื่อว่า Silver Wellness นะคะเราก็มองว่าจะเป็นกลุ่มที่มีการขยายตลาดไปยังกลุ่ม Residence ด้วยนะคะก็ทำให้ Medical Tourism นะคะมีการเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะในขณะที่กลุ่ม Aging Society นะคะเราก็ต้องยอมรับว่าก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะอย่างตัวของ CHG เองก็ได้มีการขยายธุรกิจไปยัง เครือยังกลุ่มนี้นะคะได้แก่การลงทุน 100% นะคะในธุรกิจชื่อว่า Century Care นะคะก็เป็นการ รับดูแลนะคะผู้สูงอายุค่ะ สำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะคะเราก็มองว่าปัจจุบันนะคะเริ่มกลับเข้ามาสู่ cycle ของ investment again investment อีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องมาจากว่าเราจะเห็นได้ว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงนะคะเริ่มมีการ ลงทุนเพิ่มเพื่อการขยายสาขาแล้วก็เพิ่มจำนวนโรงพยาบาลในเครือค่ะอย่างเช่นตัวของบำรุงราษฎร์เองนะคะก็เป็นครั้งแรกที่มีการ ประกาศนะคะที่จะลงทุนโรงพยาบาลใหม่นะคะในขนาด250เตียงที่จังหวัดภูเก็ตค่ะในขณะที่ตัวของ BDMS เองนะคะก็เริ่มมีการลงทุนในโครงการใหม่ๆเพิ่มเติมหรือว่า BCH แล้วก็ CHG นะคะที่มีการเพิ่มจำนวนโรงพยาบาลใหม่ๆในเครือปีนี้ประมาณ2แห่งค่ะ ในกลุ่มของโรงพยาบาลเองนะคะเราก็ยังมองปัจจัยบวกอีกปัจจัยหนึ่งนะคะก็คือในการปรับลดค่าไฟนะคะที่ผ่านมาก็เรามองว่าจะทำให้ ตัวของค่าใช้จ่ายของกลุ่มโรงพยาบาลจะมีการปรับตัวลดลงแล้วก็ช่วยทำให้อัตราการทำกำไรสุทธินะคะมีการปรับตัวสูงขึ้นในไตรมาส 3 เป็นต้นไปค่ะ สำหรับกลุ่มโรงพยาบาลนะคะเราก็สรุปมาให้เป็น4ตัวนะคะตัวแรกนะคะเป็นตัวของ BDMS ค่ะเรามองว่าในไตรมาส 3เนี่ยนะคะที่เป็นช่วงของ High Season นะคะจะมี occupancy rate ของเตียงนะคะที่ให้บริการนะคะมากกว่า 65% ค่ะก็มีโอกาสที่จะอยู่ที่ประมาณ 67% นะคะก็ใกล้เคียงกับไตรมาส 3 ในปี 19 ค่ะสำหรับรายได้นะคะเราก็มองว่าจะมีการเติบโตทั้งจากกลุ่มคนไข้ชาวไทยแล้วก็คนไข้ต่างชาตินะคะโดยเฉพาะกลุ่มคนไข้ต่างชาติค่ะเรามองว่ากลุ่มคนไข้ในกลุ่มนี้นะคะของ BDMS มาจากกลุ่มที่เป็น expat แล้วก็ tourist นะคะก็จะได้รับประโยชน์นะคะจากการที่ BDMS เองนะคะเป็นโรงพยาบาลเครือข่ายนะคะมีโรงพยาบาลอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆเราก็มองว่ามาตรการฟรีวีซ่านะคะที่ทำให้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นก็จะ benefit กลุ่มของ BDMS ด้วยเนื่องจากว่ามีโรงพยาบาลอยู่ที่พัทยาแล้วก็ภูเก็ตค่ะ ปัจจุบันนะคะราคาเทรดอยู่ที่ประมาณ PE เทียบเท่าอยู่ที่ 30 เท่านะคะ ก็ยังคงต่ำกว่า average 5 ปีที่ผ่านมานะคะสำหรับ BDMS เองนะคะ เราก็ให้ target price อยู่ที่ 33 บาท 40 สตางค์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ BDMS เองนะคะ เขาก็ยังมีการขยายฐานรายได้ไปยังโรงพยาบาลที่รับประกันสังคมนะคะ โดยปัจจุบันสัดส่วนรายได้ที่มาจากกลุ่มโรงพยาบาลประกันสังคมนะคะ มีเพียงแค่ 2%เท่านั้น อย่างไรก็ดีค่ะ BDMS นะคะ ก็มีการเพิ่มโควต้าอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มฐานรายได้จากกลุ่มนี้ค่ะสำหรับโรงพยาบาลที่2นะคะ เป็นตัวของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือว่า BH นะคะ ปัจจุบันก็ยังคงโฟกัสในกลุ่มของ High End ตลาด High End นะคะ ซึ่งยังคงสามารถชาร์จในราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็ในไตรมาส 3 นี้นะคะ เราก็มองว่าจะเป็นไตรมาสที่สามารถทำกำไรรายไตรมาสได้สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดย EBITDA margin ของกลุ่มโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็อยู่ที่ระดับค่อนข้างสูงที่ประมาณ 39-40% นะคะ ก็เป็นระดับที่สูงกว่าช่วง pre-covid ค่ะ สำหรับบำรุงราษฎร์เองนะคะ ก็ยังคงโฟกัสในกลุ่มของคนไข้ที่เป็นกลุ่ม fly in นะคะ โดยเรามองว่าปัจจุบันนะคะ กลุ่ม fly in ก็มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะคะ สัดส่วนที่มาจากกลุ่มคนไข้ fly in นะคะ ก็ยังคงต่ำกว่าช่วง pre covid เพราะฉะนั้นนะคะ ในกลุ่มนี้เราก็เลยมองว่าจะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ นอกจากนี้ค่ะ อย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นนะคะ ว่าปัจจุบันบำรุงราษฎร์เองก็ได้มีการ วางแผนนะคะ ที่จะลงทุนโรงพยาบาลเพิ่ม โดยที่จะเริ่มให้บริการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สาขาภูเก็ตนะคะ ในปี 2025 ค่ะ โดยเฟสแรกนะคะคาดว่าจะเปิดให้บริการที่จำนวน 150 เตียงก่อนค่ะ สำหรับโรงพยาบาลถัดมานะคะ เป็นกลุ่มของ BCH นะคะ เราก็มองว่าไตรมาส 3 นี้นะคะ จะเป็นไตรมาสแรกนะคะ ที่มีการรับรู้ รายได้ของ Fixed Capitation ที่ 1,808 บาทนะคะ เต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกค่ะ โดย BCH เองนะคะ ก็เป็นโรงพยาบาลที่มีสัดส่วนรายได้จากกลุ่มประกันสังคมค่อนข้างสูง ปัจจุบันนะคะ มีจำนวนผู้ประกันตนในระบบสูงถึง 1 ล้านรายนะคะ เราก็มองว่าการที่ปรับเพิ่มตัวของ Fixed Capitation นะคะ จะทำให้ตัวของ Net Profit ของ BCH นะคะ ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะ เราก็ยังคงรอข่าวดีนะคะ ในการปรับตัวของ อัตราการเบิกจ่ายในกลุ่มของ Adjusted RW ที่มากกว่า 2 ค่ะ สำหรับกลุ่มของ Cash Patient ของ BCH นะคะ เราก็มองว่าจะมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยโรงพยาบาลที่เปิดใหม่ล่าสุดนะคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ที่เวียงจันทน์นะคะ ซึ่งปัจจุบันรับ คนไข้นะคะ เพียงแค่กลุ่มคนไข้เงินสดเท่านั้นค่ะ เราก็มองว่าเป็นการกระจายรายได้ที่ค่อนข้าง stable นะคะ ถึงแม้ว่าในระยะสั้นนะคะ อาจจะเป็นการกดดันผลการดำเนินงานในแง่ของ net profit นะคะ เนื่องจากว่ายังคงเป็นช่วง ramp up period ที่ทำให้โรงพยาบาลยังมีผลประกอบการขาดทุนนะคะ แต่ว่าในอนาคตเรามองว่าจะมีฐานรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในขณะที่ประเด็นของ FX loss นะคะ ที่มาจากโรงพยาบาลที่เวียงจันทน์นะคะ เรามองว่าในไตรมาส 3 เป็นต้นไป FX loss นี้จะมีการปรับตัวลดลงค่ะ แล้วก็ในปีหน้าคาดว่าจะไม่มี FX loss แล้วนะคะ เนื่องมาจากว่าตัวของเกษมราษฎร์เองนะคะ ก็ได้มีการ restructure บริษัทนะคะทำให้เงินกู้นะคะ ที่อยู่ในรูปของเงินกีบมีการปรับตัวลดลงค่ะ สำหรับโรงพยาบาลสุดท้ายนะคะ เป็นกลุ่มโรงพยาบาล CHG หรือว่าจุฬารัตน์นะคะเราก็มีมองภาพคล้ายๆกับตัวของ BCH นะคะ ที่จะได้รับผลประโยชน์นะคะ จากการเพิ่มของตัว Fixed Capitation เต็มไตรมาสเป็นไตรมาสแรกค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ CHG มีจำนวนผู้ประกันตนในระบบอยู่ที่ประมาณ 530,000 รายค่ะ จากโควตานะคะที่มีอยู่ประมาณ 600,000 รายนะคะ ตอนนี้ BCH ขอโทษค่ะ ตอนนี้ CHG เองนะคะ ก็ได้มีการเพิ่มขอโควตาไปสำหรับโรงพยาบาลที่โควตาเต็มแล้วนะคะ เราก็มองว่าถ้าสามารถเพิ่มโควตานี้ได้อีกประมาณ 50,000 รายนะคะ ก็จะเป็นผลบวกต่อ net profit ของ CHG ค่ะ ในขณะที่ปัจจุบันนะคะ 2 โรงพยาบาลใหม่ที่ operate ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่แม่สอดหรือว่าโรงพยาบาลจุฬารัตน์ Medical Center นะคะ เรามองว่าจะเป็นช่วยในการเติบโตในระยะยาวนะคะ แล้วก็เป็นการเพิ่ม capacity นะคะในการรับส่งต่อคนไข้ด้วยค่ะสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลเองนะคะ เราก็มองว่ามีความน่าสนใจในแง่ของ valuation นะคะ เนื่องมาจากว่าโรงพยาบาลส่วนมากนะคะ ปัจจุบันเทรดอยู่ที่ PE เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เท่า ก็ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะคะ ในขณะที่ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ อาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่า growth นะคะมาจากฐานที่ค่อนข้างสูงค่ะ แต่เรามองว่าผลประกอบการในช่วง second half ของปีนี้นะคะ จะมีการเติบโตที่ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ในขณะที่ long term demand นะคะ ในกลุ่มของ medical แล้วก็ aging society นะคะ เรามองว่าการเติบโตของกลุ่ม medical หรือว่ากลุ่ม healthcare นะคะ ก็จะยังคงสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับ top pick ในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ปัจจุบันเราก็เลือกมา 2 ตัวค่ะ เป็นตัวของ BDMS แล้วก็บำรุงราษฎร์หรือว่า BH นะคะ เรามองว่าการเติบโตของรายได้นะคะ ยังทำได้ดีต่อเนื่อง สามารถทำรายได้แล้วก็กำไรในระดับ New High ได้ แล้วก็เป็นระดับที่สูงกว่าช่วง Pre-COVID นะคะ เราก็แนะนำนะคะสำหรับ BDMS แล้วก็ BH ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ